ดูดิ
ดูความชันของทางขึ้น
ใช่ นี่ครับเราได้แล้วครับคือต้นนี้ ยังนุ่มยังแน่นครับเดี๋ยว ไม้ข้าวหลามหนึ่งไม้ได้แล้วครับเหงื่อโซกเต็มหัว ยุงก็เต็มหัว นี่นะครับ เราพามาหาไม้ข้าวหลาม ในป่าในดงอันนี้ไม้ข้าวหลามที่เขาตัดแล้วฮะ โอ้สุดยอด แล้วก็ยังเดินขึ้นไปอีก เฮ้ย นี่ไง
นี่เหรอไม้ข้าวหลาม
ใช่
ไอ้ที่มันเป็นข้อข้อ
ใช่ครับ ขึ้นข้างบนนู่น
เจ้า
มันลำบากขนาดไหนเหรอการหาไม้ข้าวหลาม
แล้วดูดิ
ดูดิ
ดูความชันของทางขึ้น
ใช่ ถ้าไปขายกี่บาทนะ
สามกระบอกสิบบาท
สามกระบอกสิบบาท
กระบอกละกี่บาท
จริงๆน่าจะกระบอกละสิบบาทเลยนะ
กระบอกละสามบาท
แต่คือมันลำบากมากอ่ะใครใครไปซื้อ ไม้ข้าวหลามในตลาดนะไม่ต้องต่อราคาเขาหรอกนะ ดูเห็นจากการขี่รถเข้ามานะแบบลำบากมากอ่ะแล้วก็มืด ก็เหนื่อยมากอ่ะ
ดูสภาพดิ ไม้แทงหัว
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูต้นที่เราจะต้องตัดนะฮะว่า เขาต้องเลือกประมาณไหนเดี๋ยวเรามีผู้เชี่ยวชาญครับดูครับผู้เชี่ยวชาญ นี่ครับผม เขาเรียกว่าอานไม้ข้าวหลาม นี่ครับเราได้แล้วครับคือต้นนี้ ยังนุ่มยังแน่นครับเดี๋ยวพาน พลานไม้ข้าวหลาม จะตัดให้ปุด เรามี เอฟ ซี อยู่ข้างหลัง
บาดมือ
ลากลงมา
ปลายตรงนี้
ตรงนี้ เหรอ
ใช่
เขาตัดทีเดียวขาดครับเราต้องสองที
โอ้เละ
เละซะแล้วครับ ตาเนี่ยตาขึ้นอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เออนะ
แล้วตัดตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็
ใช่
แล้วก็
บินนะ
พัดเนี่ยนะพัดหิมต้นมันนี่
นี่เหรอ ไม่เข้า โอ้
โอ้ตาย
ยากจริงๆนะการหาไม้ข้าวหลามนี่ ตัดทีนึงทีนึงนี่ถ้ามันมีเลื่อยนะปื๊ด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 
มาให้แม่ทำดู
หาได้ที่อ่อนๆแม่จ้ะ
โอ้โห
อะไร
เออ
บ้อง
ได้แล้วบ้องหนึ่งเป็นไงเก่งไหม ไม่ใช่คนตัดนะ
เดี๋ยวตัดตรงนี้
โอ้
นี่ไงง่าย เมื่อกี้
นี่ไงเรียบร้อยแล้วครับ
ดีกว่าเมื่อ
นี่ครับ ไม้ข้าวหลามหนึ่งไม้ได้แล้วครับเหงื่อโซกเต็มหัว ยุงก็เต็มหัว
เฮ้ยมีภูเขาข้างหลังอยู่นะ
ใช่ ไม่ได้เดินอย่างนี้แบบหลายสิบปีมากแล้ว เคยไปสมัยเด็ก ตอนนี้เราจะไปที่แบบเป็นดงของไม้ข้าวหลามข้างล่างเนี้ยเป็นแสนเป็นไร่ แสนสาหัสไม้ข้าวหลาม นี่ครับ ทั้งลงไปอีกครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีครับ ตรงนี้ครับเขาเรียกว่าดงข้าวหลามลองถ่ายดูครับลองวนดู เราได้แล้วครับข้าวหลามเนี่ยครับเยอะมาก นี่ไง
โอ้สามกระบอกสิบบาทอย่าง
ข้าวหลาม สิบบาท คุ้มไหมใครว่าคุ้มบ้าง โคตรสุดยอดอะ ถ้าเอาเยอะๆทีถ้าเอาไปขายทีนึงต้องเอาร้อยสองร้อยกระบอกถึงจะคุ้มไหมเอาไปทีนึง โคตรลำบากทั้งวันไหนจะ ถ้ามันก็คันนั่นนะครับมันจะมีเขาเรียกมีขนมันใช่ไหม ตรงเนี้ยมันจะมีขนแล้ว
กาย
เรียกมันกายภาษาเหนือเรียกว่ามันกายแปลว่ามันคัน
ภาษาเหนือ
สุดจัดประหลัดบอกขนาดประหลัดบอกว่าไม่เอาแล้วนะกลับบ้านดีกว่า
ได้แล้วครับบะรวยนะครับ แต่ว่ามันงอกใส่กลิ่นแมลงหมดแล้ว
ไม่รวยครับผม ไม่รวยแต่พอกินตอนตอนเย็นครับผม
เดี๋ยวเราไปตอนแคมปิ้ง
บ่ได้เอาไปขายนะครับ แต่เอาไว้กิน
อันนี้เราจะไปแคมปิ้งตอนเย็นนะ
ถ้าไปขายเยอะ
เอาไปทำเอาไปหุงข้าว
เดี๋ยว โอเค นี่ครับเป็นพิธีมอบข้าวหลามจะตีมันสั่งครับผม ที่หนึ่งของ <laughs> ที่หนึ่งของรุ่น ไปครับถึงเวลากลับแล้วฮะไปเผาข้าวหลามมาเลยครับ
แบก ท่าแบกข้าวหลาม
<laughs> Yeah, boy.
สิบกว่ากระบอกครับ Let's go go home นี่ครับวิธีเอาข้าวหลามออกครับแบบถ้าไม่เยอะครับมัดกับตะกร้าข้างหน้าครับนี่ครับ
มันจะบอก
ไปครับเราเรียบร้อยแล้วครับเรากำลังจะกลับแล้วครับ
ตอก
ข้างหน้านี่จะเป็นหลุมนะครับเป็นหลุมเขาเรียกว่า
หลุมหมูป่า
หมูหมูป่าครับ นี่รอยหมู เขามาคุยกินอะไรครับ
ป่า ไส้เดือน
กินไส้เดือนนี่ครับ โอ้ เราเจอของดีครับ เจออะไรนะ ในป่า เขาเรียกดอกอะไรเนี่ย โห
แต่สวยมากเลย
นี่ครับ
สวยไหม
สวยสีม่วงอ่อนๆนี่ครับ
สวยมาก เราขอหน่อยนะ
เราขอหน่อยนะขอใคร
ขอดอกไม้
ขอดอกไม้ มาแล้วครับจากกลางวันที่เราอ่าได้ไปหาข้าวหลามกันในป่าในดอยแบบเหนื่อยโคตรๆเหนื่อย เรามาเสร็จแล้วเราเผาไปสามกระบอกแล้วฮะแล้วก็มีกระบอกที่ยังไม่เผาอีกสองกระบอกนะครับ อ่าจุดไคลแม็กซ์ของข้าวหลามคือตอนนี้ครับที่เราเผาฮะมันจะ มันมันได้ feel ไหมอากาศเย็นๆสบายๆแล้วก็มีข้าวหลามกินอร่อยๆข้าวหลามที่จังหวัดลำปางเรียกภาคเหนือเขาเรียกภาคเหนือเลยแล้วกันว่า เนื้อเยื่อเขาจะติดดีมากแล้วข้าวหลามเขาจะมีทั้งยาวมีทั้งสั้นแต่มันจะไม่ใหญ่นะครับ สังเกตว่าข้าวหลามจังหวัดอื่นๆอ่ะมันจะใหญ่แล้วมันก็จะสั้นอย่างเช่นชลบุรีใช่ไหมเวลาเราไปชลบุรีอย่างเงี้ยมันจะมีจุดแพ้วักซื้อเออ
แพ้วักซื้อ
<laughs> แวะพักซื้อ
วักว่า จุดแวะซื้อของฝากกันเป็นข้าวหลามที่บ้องสั้นๆและใหญ่ๆ มันจะไม่ค่อยมีเยื่อสังเกตนะครับเวลาเราแกะมามันจะติดมือ แต่ข้าวหลามอ่าที่ที่จังหวัดภาคเหนือแล้วกันเอาว่าภาคเหนือมันจะ มันจะติดข้าวดีมากแล้วมันก็จะไม่ติดมือ มันจะมีทั้งแบบข้าวหลามแบบไม่ใส่อะไรเลยไม่ใส่กะทิไม่ใส่อะไรแบบจืดๆแต่มันจะมีเยื่อกับข้าวหลามที่ใส่กะทิใส่ถั่วแล้วแต่คนชอบนะครับอ๋อรู้สึกว่าจะร้อนมาก <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเผาข้าวหลามกันดีกว่าฮะ ไปเลย ไปตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเอาไฟใส่เข้าไปใส่เข้าไปนะครับ นุ่ม อันนี้ก็บอกครับที่เรานี่มา
วันนี้ขาว
อันนี้ขาวนะฮะ แม่ ไม้อย่างดี คนที่ไปเอาข้าวหลามเป็นเนี่ยเขาจะเอาเป็นคือเขาจะรู้เลยว่าข้าวหลามแก่ข้าวหลามหนุ่มหรือว่าข้าวหลามพอดีกับการเอามาขายอย่างเงี้ยพอดีฮะ เห็นไหม ไม่ติดมือแล้วก็มันมีเขาเรียกเชื้อเขาเรียกเชื้อไอ้ที่เป็นใยมันอะ ภาษาเหนือเรียกเชื้อ มันจะติดดีมากฮะไม่ติดมือเลยแล้วก็อุ่นแล้วก็ร้อน แล้วก็หอมมาก
แล้วก็เป็นขี้มูก
<laughs> นี่นะครับใครมาเชียงใหม่มาภาคเหนือครับอย่าลืมซื้อนะครับแล้วก็เอาไปทำกินที่กรุงเทพได้ ถ้าแบบทำแบบ basic basic เลยนะ เอาข้าวสารนะที่เป็นข้าวเหนียวครับเทใส่เลยเทใส่บ้องข้าวหลามเสร็จ เกือบเต็มอีกนิดนึงประมาณสักข้อมือประมาณนี้ครับแล้วก็เทน้ำใส่ได้เลยเทน้ำใส่จนจนมันจนมันล้นข้าวสารนะครับ นั่นแล้วก็ทิ้งไว้สักสี่ชั่วโมงใช่ไหม สี่
ใช่ไหมประมาณ
ประมาณสี่ชั่วโมงครับแล้วก็ถึงเผาได้
ถึงจะพอดี
เผาก็เผาไม่ยากครับพยายามอย่าให้มันไหม้แค่นั้นเอง มันไม่เกินสิบห้านาทีหรอกครับได้แน่นอนอย่างเงี้ยแล้วก็รีบกินตอนมันร้อนๆนะครับมันจะอร่อย ถ้ามันเย็นแล้วมันก็จะแข็งกระด้างหน่อย กินกับ น้ำพริกกินกับกับข้าวก็ได้เหมือนเรากินข้าวเหนียวแต่ว่ามันจะหอมกว่าข้าวเหนียว
กินกับนมข้นอร่อย
น้ำข้นก็ได้ โอเคครับ อร่อยมากอย่าไปลืมลองไปหาซื้อกันนะครับมาเชียงใหม่ต้องแวะซื้อนะครับตามตลาดตลาดทั่วไปน่าจะมีนะ น่าจะนะครับถ้าถ้าเจอก็รีบซื้อนะไม่แพงนะครับ
เหนียว
จากจากที่เราไปหานะหายากมากสามกระบอกสิบบาทหรือสามกระบอกยี่สิบเนี่ยครับคุ้มนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ
ก๊อกแก้วมันจะมาเอา แก้วไปฮะเนี่ย ในล่างแล้วฮะเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
แก้วพลาสติกฮะเนี่ย